สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ วันนี้หอมในโกดังของเราออกประมาณ หมื่นสามพัน โลนะคะ สี่ลำรถนะคะ และตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กำลังจะเตรียมแต่ละทีมงานก็กำลังจะเตรียมของนะคะ ไปดูกันเลย วันนี้วันดีนะคะ ออกหมื่นสี่ลำ นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะ เจ๊เราก็นั่งคุมอยู่เลยนะคะ มาดูหอมค่ะมาดูหอมแม่ขอดูหอมแป๊บนึงค่ะ หอมสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ เฮียของเราก็ออกเอาออกโกดังนะคะ นี่เลย สียังสวยอยู่ค่ะ แก่งกลมนะคะ พันพันดีเลย
ไปส่งเครื่องแล้วมาตั้ง
อ่ะ อันนี้ วันนี้ เอารวมๆดีกว่านะคะไปนี่เลยค่ะ มาดูได้เลยนะคะ ทีมนะคะ กิโลนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เป๊ะมากเลยนะคะ มีแต่จะเผื่อไปให้ใช่ไหมคะ อ่าแน่ <laughs> อ่าลำสองลำนู้นจะไปสายอีสาน นะคะ แต่ลำนี้จะไปแถวภาคกลาง ลองดูเลยค่ะลองดูเลย
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah. Cause you really get me, get me. Make me fall on my knees.